งั้นสวัสดีทุกคนก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้โห อย่างที่เห็นนะฮะในปกคลิปมันก็บอกอยู่แล้วว่าวันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่ม เท่เป็นไงวันนี้แต่งตัวเป็นสิงโตนำโชคเลยห้องดังดังข้างในบาโดดีดงละที่โดดีดงละมันเต้นบ่ตรงละลงเถอะลงเถอะนี่เป็นไง นี่ครับผมมาผมว่าเรามาแกะกันเลยดีกว่าเนอะวันนี้เป็นกล่องสุ่มขนมนะฮะจากร้านใดร้านหนึ่งใน Shopee แต่ไม่ขอไม่บอกชื่อร้านนะเพราะไม่รู้ว่าจะดีไม่ดีนะครับ แล้วก็เขาก็ไม่ได้จ่ายนะอ้าวตัวนี้มีอะไรยังไงมาเปิดกันเลย เนี่ยเปิดอันแรก feel น่าจะคล้ายๆโดโซะที่เป็นรสของคาวนะเนี่ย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 ไม่รู้เหมือนกันนะฮะนะอันต่อมาหุยแตกหมดเลยอะ butter waffle อ่าเป็นวัฟเฟิลเนย แต่ตอนนี้น่าจะไม่เป็นชิ้นเหมือนในนี้แล้วแหละน่าจะเป็นแบบแตกๆละเอียดแล้วนะครับต่อมาเอาชิ้นเล็กๆก่อนไหม Super Rings นะฮะนั่นจะเป็น มันฝรั่งอบกรอบไม่ก็ทอดนะ เออเป็นรูปเป็นรูปแหวนเป็นวงๆนะครับผมเป็นรสชีสนะรสชีสด้วยนะ อันนี้อะไรเนี่ย น่าจะเป็นช็อกโกแลตสอดไส้และเคลือบช็อกโกแลตอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เหมือนที่ไทยก็จะมีหลากหลายยี่ห้อเหมือนกันนะครับแบบนี้นะเป็นบิสกิต บิสกิต บิสกิตประกบไส้ตัวบลูเบอรี่ นะครับนี่น่าทานนะเนี่ย อาหารน่าทานเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง Hot Spicy Mini Potato Stick อืม มันฝรั่ง stick นะครับผม รสเผ็ด จะเผ็ดสักแค่ไหนกันเชียวเนี่ยเผ็ดของประเทศอื่นกับเผ็ดของประเทศเราแตกต่างกันนะเอออะไรมันเนี่ย ไม่รู้อะอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย ไม่รู้ครับแต่น่าจะให้เดาๆนะก็เป็นแบบเหมือนคล้ายๆกัน แป้งๆแครกเกอร์เหรอ มัน size mini มากเลยอะเอาเทียบกับมือผมอะเนี่ย size mini มากเลยอะ กินคำเดียวยังไม่อิ่มเลยนะ <laughs> กินสองซองยังไม่อิ่มเลยไม่มีมาสองซองด้วยอ่า วาฟเฟิลสอดไส้ peanut butter เออเนยถั่วเนยถั่วเออเฮ้ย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  โอ้โหของโปรดว่าของโปรดว่าของโปรดของโปรดของโปรด เน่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 เป็น stick เอ่อรสช็อกโกแลตกับ hazelnut ที่เป็นไส้ข้างในนี่เป็นแท่งๆอ่ะเป็น stick อ่ะ ชอบกินมากเลยตอนเด็กๆอ่ะมันจะมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งอ่ะมันจะมีหลากหลายสีสีฟ้าสีแดงสีนู่นสีนี่สีนั่นประมาณนี้แหละ แล้วก็แบบเปิดกินกินกินด้านในจะมีซองแล้วกิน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 ไม่หมดก็ปิดเปาะอย่างนี้ไว้แล้วก็เห็นว่ากินอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะ ก็ต้องมีนะกระปุกหนึ่งอ่ะตลอดเลยเออ เออเอาไหนก่อนดีอ๋อ อันนี้น่าจะเป็นถ้าให้ผมเดานะน่าจะเป็น stick Stick ตรงเหมือนตรงกลางแค่ว่าเป็น รสชาติของตัว cookie and cream นะด้านรอบคล้ายๆป๊อกกี้แหละมั้งแค่ว่ามันจะมี texture ที่แบบขรุขระเป็นเหมือนเนื้อคุกกี้อะไรอย่างเงี้ยด้านหน้าเออเออโอเคโอเคโอเค chip choco น่าจะเป็น ขนม ช็อกโกแลตที่มีความเป็นแบบคล้ายๆพิซซ่าไหมที่แบบหั่นเป็นแบบชิ้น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 มาเนาะ เอออ่านไม่ออกแล้วอันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นคล้ายๆกันนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าถ้าดูอย่างเงี้ยถ้าดูอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะเนี่ย อันนี้ที่เรานั้นน่าจะเป็นช็อกโกแลตแต่เนี้ยอันนี้อันนี้น่าจะเป็นนมไหม นมอะไรประมาณนี้เนาะ ต่อมา mango มะม่วงตอนแรกดูแค่ปกเออของนอกว่ะเออหันมาปึ๊บ ไอ้ชิบหาย โอ้โห ไทยล้วนเลยน่าจะเป็นวุ้น ที่เป็นแบบ มะม่วงอ่ะวุ้นมะม่วงอ่ะเออไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับอันตัวนี้เอออันสุดท้ายมาการอง มาการองแบบขนมแบบเป็นมินิมาการอง นะแต่ใส่กระปุกดีคืออยากลองอันนี้อยากลองอ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะขอลองเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับผมที่เป็นมาการองนะ ที่บอกไปจะรีวิวมาการองก่อน นะอืมซีนมาโอเคโอเคเป็นซองมาให้ เปิดออกมาก็หอมเลยอ่ะเดี๋ยวเราขอลองซองสีเหลือง โอ้แอบแตกกันเนี่ย ผมพูดอย่างนี้แล้วกัน มันจะไม่ใช่มาการองที่แบบเราเคยกินแบบตามร้านกาแฟหรือที่ที่เกรดแบบ สูงๆนึกออกไหม ขอสักชิ้นหนึ่งเมื่อกี้สีเหลืองเป็นรสส้มอันนี้สีฟ้าเป็น น่าจะชาเขียว กลิ่นอ่อนมากเลย ชาเขียวอะ ผมจะไม่ใช้คำว่ามาการองแล้วกันผมจะใช้คำว่ามินิคุกกี้อะเพราะมาการองเหมือนเนื้อแป้งมันอะเนื้อแป้ง ข้างบนข้างล่างมันจะแบบ มีความมีมวล มากกว่าตัวคุกกี้ธรรมดาแต่นี่มันร่วนไปอะ ปกติมันจะแบบ ค่อนข้างที่จะจับตัวกันอยู่นะอันนี้มีสองชิ้น ชิ้นแรกผมคิดว่าน่าจะเป็น แครกเกอร์อะไรธรรมดานี่แหละ เท่าเหรียญบาทเองมั้งเนี่ย เหรียญห้าไหมเหรียญห้า อืม อืม เอาเรื่องแล้วเว้ยเอาเรื่องแล้วเนี่ย มันน่าจะมาเป็นแบบแพ็คใหญ่ๆนะครับแบ่งมาเป็นชิ้นให้เรา ไอตัวนี้ โอเคดี ช็อกโกแลตสอดไส้ตัวนี้ มาดูกัน อืม หวานเจี๊ยบเลย <laughs> ไอ้ขนมข้าวโพดอะไอ้ขนมข้าวโพดที่มันเป็นรสช็อกโกแลตแค่ว่า มันจะมีความเคลือบเคลือบอยู่อะ เคลือบเคลือบด้านนอกอยู่แต่รสชาติคือขนมข้าวโพดสีเหลืองๆ แต่มันจะมีแบบไอ้อันนึงที่มันเป็นช็อกโกแลตอะรสชาติประมาณนั้นเลยแล้วก็มันจะมีความ หนืดหนืดเหนียวเหนียวลื่นๆมันๆในปากมาก็คือที่เคลือบเคลือบข้างในครับชวนนึกถึงโรงเรียนนะกินขนมเนี่ย ไอ้ตัวนี้ สิ่งที่ผม นึกมานานว่ามันคืออะไร เพราะมันคือแบบดูไม่ออกแล้วมันไม่มีให้อ่านอืม อ๋อ มันก็คือจะบอกไง ไม่ค่อยเข้าท่ามันคือโดโซะที่แบบเพราะโดโซะมันจะมีความอร่อยก็คืออะไรไอ้ผงข้างนอกแต่เนี้ยมันคือโดโซะที่ไม่มีผงอะนึกออกไหมมันคือโดโซะที่ไม่มีผงแล้วไม่อร่อยเออนั้นอะ แข็งด้วย ไม่ร่วนเท่าโดโซะ เนื้อสัมผัสแข็งกว่า อืมฝืดคอเลยกินไป อันนี้อันนี้ไม่ work อันนี้ไม่ work มาตัวนี้บ้าง ถ้าให้ผมเดานะไม่ต่างจากอันเมื่อกี้เลย น่าจะคล้ายๆกันเป็นแบบ พวกข้าวพวกอะไรอย่างเงี้ย เหมือนโดโซะแต่ว่าผมคิดว่าอันนี้อร่อยกว่า อืม อืมอันนี้อร่อยกว่ามีความคล้ายๆกันอยู่ละลายในปากเล็กๆเป็นรสชาติผงกะหรี่นี่โอเคอยู่ต่อมา mini potato stick โอ้ ลืมไปว่ามันซองเล็ก มันก็จะเป็นแบบ เป็นแบบเล็กๆมากกว่านะครับนี่ ผมน่าจะน่าคิดนะน่าจะอร่อย ผมว่าไอ้ตัวเนี้ย มันเข้มข้นแล้วมันดัก มันทำให้ตัวเนี้ยจืดลง แต่รสชาติก็จะมีความเค็มเผ็ดไปปลายเผ็ดแบบปาปริก้า เป็นเล็กๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยเค็มเผ็ดหวานเรียงอย่างนี้คือเพลินๆอร่อยครับ ไปต่อไปตัวนี้น่าจะคล้ายๆกัน กับตัวเมื่อกี้แค่ว่าเปลี่ยนเป็นวงกลม แต่ดูน้อยมากเลยอะแต่อันนี้เป็นแบบตัวผงชีสเดี๋ยวชิม อืม ละลายเลย กดแค่นี้ละลาย <laughs> อร่อยอะ อร่อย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 อันนี้อร่อย หรือเราชอบชีสป่ะ สายชีสอะ ต้องลอง ตัวนี้ผมให้ number one ตอนนี้เลย ต่อมาครับเป็น butter waffle แต่น่าจะไม่ใช่วัฟเฟิลแบบดีๆแหละตอนนี้เละมากเลยตอนนี้ มีความหอมเนยนะอ่ะชิม ก็โอเคนะครับตรงนี้แค่ว่าธรรมดาเป็นนิดนึงธรรมดานิดนึงหอมหอมเนยเฉย ตัวแป้งวัฟเฟิลก็มาตรฐานกรอบๆล้วนๆมาตรฐานครับ ตัวนี้ครับ peanut cream waffle เนี่ยเดี๋ยวลองดู แป้งดีเบาๆ กินไปละลายละลายเออแต่กินไปกินมาก็เริ่มอร่อยนะก็อร่อยนะแต่ว่า มัน มันหืนไม่นิดนึงคาดหวังมากตัวนี้โอ้โหไม่มีความเป็นแท่งแล้วเหลือเป็นแท่งแค่นี้เองนะ <laughs> มาชิมชิมดู อืม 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 นึกถึงหวานๆ ผมนึกสึกว่าแป้งมันน่าจะมีความกรอบความเคี้ยวมากกว่านี้ยิ้มแบบ มันแบบกรอบลงไปเลย ช็อกโกแลตก็ เข้มข้น กำลังดีนะถ้าเหมาะกับขนมตัวนี้นะ ถ้าเข้มกว่านี้ก็ มันจะ dark choc ไป ช็อกโกแลตต่อเลยไหม ตอนนี้เป็น cookie and cream นี่ครับ น่าทานอยู่นะน่าทานอยู่นะเออลอง อืมอืม เอาเรื่องอยู่ได้อันนี้ อืม ของคาวนะสายชีสนะไปอันนี้ ไปตัววงเนี่ย ring อะไรเนี่ย อ่ะ สายหวานนะ สายช็อกโกแลตมาตรงนี้อร่อย มันมันหอมหอม หวานหวาน ขมนิดนิด เคลือบเคลือบคอกับช็อกโกแลตที่เคลือบไว้ อร่อย อืม ช็อกโกแลตต่อเลยไหม ของที่ชินครับผม อืม อืมสายหวาน อร่อย สายหวานคุณต้องมาโดนสิ่งนี้แล้วล่ะ เมื่อกี้ขนมช็อกโกแลตเรียงไปแล้วตอนนี้เราเริ่ม มาอันนี้บ้าง อันนี้มีความคล้ายเมื่อกี้แต่ก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนี่เป็นไง ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะ ส้มเปล่าวะทำไมกลิ่นมันคุ้นๆ มีความนมนมแล้วก็มีกลิ่นส้มๆน่าจะเป็นนมส้ม อะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบกินอะไรพวกส้มๆอยู่แล้วไงช็อกโกแลตส้มอะไรมันก็ไม่ค่อยทานสตรอเบอรี่ตัวนี้ อุ้ย โหหอมมาก หอมมากหอมมากหอมมากเอาแล้วไงกระตุ้นกูอีกแล้ว <laughs> ด้านในเป็นแผ่นๆเหมือนตั้งใจโปะมา ตั้งใจโปะมาแค่นี้เออตั้งใจโปะมาแค่นี้ <laughs> อืม เหมือนในขนมเนี้ย บิลเบอรี่เหรอหรือเขาเรียกอะไรนะกี้สอดไส้แยมมีแยมสตรอเบอรี่มีแยมบลูเบอรี่นี่แหละ อันเนี้ยเหมือนตัวนั้นเลยแค่ว่า ตัวนั้นคือมันจะมีครีม แล้วก็มีแยมตรงกลางไอตัวนี้มันเป็นเหมือน ตีมาเข้ากันแล้วอะตีทั้งตัวแยมตีทั้งตัวครีมมาเข้ากันแล้วแล้วก็มาผสมกัน ตัว texture ของบิสกิตมันก็พอๆกันเหมือนกันเลย แต่รสชาติตัวนี้จะ ละมุนกว่าใช่ครับมันละมุนกว่าอ่อนกว่าไม่อ่อนกว่าแต่ว่าเพราะมันก็ไม่ได้เข้มข้นอะไรขนาดนี้แล้วขนมตัวนี้ แต่มันแบบละมุนกว่ารสชาติเพราะมันตีมาผสมกันด้วยมั้งครับเออมันละมุนกว่าต่อมาสุดท้ายละ เยลลี่มะม่วงเหรอ กลิ่นมะม่วงว่ะกลิ่นมะม่วงแต่แบบมันใสมากเลยอ่ะเอ๊ะเนี่ย เอ๊ะเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวลองชิมดูก็ได้มาหนึ่งสอง อืม ทำไมรู้สึกเสียดายน้ำด้านใน อ่าหวาน ไม่ต้องกินน้ำข้างในกันนะ โหแสบคอเลย <coughs> หอมมะม่วง หอมมะม่วงเลย แต่มันก็รู้อะมันมันไม่ใช่มะม่วงขนาดนั้นอะแต่มันหอมอะมันหอมมันหวาน หอมหวานอะหอมกินแล้วสดชื่นอะ อยากลองคิดนะถ้าเกิดเอาพวกนี้ไปแช่เย็นอะ ช่องธรรมดานะ เอาไปแช่เย็นๆแล้วแบบเวลาแบบเหนื่อยๆอย่างเงี้ยรุดเย็นๆอือหือ ประมาณนี้แหละครับ ไม่มีแล้วแหละ อิ่มละ กินขนมจนอิ่มวันนี้เพราะอะไรวะเนี่ย วันนี้ครับลาไปก่อนใครชอบใจนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับและใครกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดระฆังให้หนุ่มหน้ามนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมผมว่ากันหนุ่มหน้ามนนะฮะขอลาไปก่อนนะครับรอติดตามคลิปหนุ่มหน้ามนใหม่ นะฮะทุกวันอาทิตย์นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย